เปิดไปแล้ว เปิดคิวสองมาแล้ว นี่ไง เข้าตัวหลัง เรียบร้อย เข้าตัวหลัง เรียบร้อย งัด ตี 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 โอ้โห ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ไอ ดี RoV มากมายให้จับจอง คงต้องลองเข้ามาดูกันสักหน่อย ลิงก์เพจผมทิ้งไว้ใต้คลิป สวัสดีพี่ลุงคนนี้ทุกคนนะครับผม วันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่า นาครอส skin เทพกันนั่นเองนะครับผม คือ skin เทพจริงๆนะ คือมันเป็น skin เทพอะ <laughs> โอเคนะฮะ เรามาเล่นนาครอส skin เทพในโหมดอ่า Challenger กันนั่นเองนะครับผมมา มากันสักหน่อยสักหน่อยแต่คลิปที่แล้วนะฮะเล่นเป็น skin ของอันนี้ไปนั่นเองนะครับผม อ่าเขาเรียกว่า skin ของอะไร โอ้ด้านล่างด้านล่างด้านล่างมีหนูหนีแล้วว่ะ เป็น skin ของอ่า ร่างอนิเมะไปนั่นเองนะเรียกไม่ถูกแล้วเฮ้ยโอ้โหใครมันลาก เดี๋ยวจะเชื่อฮะเอาโอ้โหได้ได้ได้โหดโอ้โหได้โหด ได้โหดเกิน เฮ้ยคลิปกลางอยากได้อ่ะอยากได้ ฟาร์มไปเร็วหน่อยโอ้โห ทันตัวเดียวฮะ อืม skill cooldown นะฮะข้ามกำแพงไม่ได้ เอาแล้วเพื่อนกลับมังกรได้เกิดไม่เป็นไรงั้นเราฟาร์มให้ครบแล้วกัน ไปแย่งก็คงไม่ได้ ไปแย่งก็คงไม่ได้นะฮะหรือจะไปดี เฮ้ยมันรออยู่แล้วนี่หว่า มาดี มาดี มาดีเออมากับเพื่อนนะเว้ยเฮ้ยเออเออ แต่มันไม่เจ็บเลยมันเจ็บ character ไปดิไปหน่อยเพื่อนไปไหนไม่ได้หรอเรามากันสี่แล้วเรามากันสี่ เห็นงัดไปแล้วหนึ่ง งัดต่อ เอ้ยโดนหอก เฮ้ยข้ามก่อนเอ้ยอ้า อือกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยช็อตนี้ เฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โหยังได้อยู่โอ้โหดีนะเมื่อกี้เราแบบว่ามีผนิตอะ <laughs> คือแย่งกันนัวมากมังกรเล็ก <laughs> หนูโดนหอกสลิมด้วยดีนะหอกสลิมมันหมดก่อนไม่งั้นนะเดิน บอกเล่นร่างเทพแล้วเก่งขึ้นนะฮะเห็นเขาบอก <laughs> จริงก็เปล่า จริงก็เปล่าวะ เล่นร่างเทพแล้วเก่งขึ้นนะเว้ยเฮ้ย อืม โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยได้พอดี งัดเอ้ยออกมาออกมา เฮ้ยอย่ามาบังให้นะ <laughs> อย่ามาบังให้นะเมื่อกี้ผมเกือบโดดไปโดน <laughs> ยีน่าแล้วยีน่านี่เอี้ยวตัวแทบไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> เกือบโดน ถ้ายีน่ามารับให้เมื่อกี้แตกเอาเอางั้นข้าม เฮ้ยเอามา ยังโหดอะครับ ยังโหดอะครับ เป็นอ่าตัวเรียนป่าด้วยนะฮะ มาเก็บแต้มนาครอสกันนั่นเองนะครับผมโหมด ซี โอ วี เก็บแต้มกันหน่อยแล้วกันเก็บแต้ม ซี โอ วี กันหน่อย Dark Slayer เอาดิเอาดิเอาดิ แปดวินะสิบแปดวินะผนิตอะ ไม่รู้เหมือนกัน อันตีก่อนแล้วกันเออ วับโอ้โหอย่างเร็วฮะอย่างเร็ว ไม่โดดโดดยิงกันเหรอ โคตรโหดกระโดดยิงโอ้โหมาถึงถึงสี่นะฮะ เฮ้ยเอ้ย วับอุ้ยไม่ได้วะไม่เอาก็ได้วะ <laughs> แค่คลิปตัวเดียวแย่งกันจะเป็นจะตายนะฮะ มังเอ่อบัฟฟ้าเกิดนะยังเอ้ยโอเค อ่าด้านล่างโดนนั่นโดนนั่นนั่น มีเลสไปอ่ะตรงนั้นอะ ถ้ามีนะบอกเลย หวานเจี๊ยบก็เกลียบกรุ้งนะฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่าผมเรียนอยู่ที่ไหนใช่ไหมเออผมเรียนอยู่ที่ไหนผมเรียนอยู่ที่มกรุงเทพนะฮะเดี๋ยวใกล้จะได้ไปมแล้วถ้าไปมเดี๋ยวผมอาจจะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ <laughs> เออถ่ายมาให้ดูซะหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงหรือเปล่าไม่รู้อย่าดูก่อนนะฮะ เออชิวๆฮะชิวๆสองพันสี่ โดดหรือยังสลิม โอ้ไปลึกว่ะ สลิมคือไปลึกมาก ดักครับดัก ดักดักอย่างเดียว หลบ เฮ้ยมันแอบดี ตรงนี้แหละเหมือนจะได้เล่นเรายังไม่เอาเลสนะเราจะรอเล่นก่อนรอเล่นก่อนเป็นยังไง เราดักนานมาก มันรู้ไหมเนี่ยว่าผมอยู่ในนี้ เปิดไปแล้วเปิดคิวสองไปแล้ว นี่ไงเข้าตัวหลัง เรียบร้อยเข้าตัวหลัง เรียบร้อยงัด ตีตีตี โอ้โหเอ้ยเออที่เป็นคริวที่เป็นคริว โอ้ยังโหดนะครับเน้นนัวเน้นนัวเกือบได้คอสคิวแล้วเมื่อกี้ เน้นนัวนะฮะเน้นนัว triple kill ครับเราบอกแล้วใช้ skin นี้แล้วเก่งขึ้นนะ <laughs> เกี่ยว skin นี้แล้วเก่งขึ้นนะครับ ป้อมแห่ มันเป็น skin เทพไง มันก็ต้องเทพใช่ไหมล่ะ อืม skin ร่างเทพอะครับนี่ผม แอบรอไปชั่วโมงแล้วเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมารายงงรายงานกดผลิต ฟับฟับ ถือว่าแจ่มแมวแจ่มโบรแจ่มโบร มังกรยังไม่มีใครเอาเลยล่ะ มังกร เออ เออ เอามังกรก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้นสาม เฮ้ยโอ้ เกือบ ถ้าเราเข้าสู่ที่เราตายแน่ๆอุ้ยโอ้โหจะดูเลือดเขา กับกันกลางก่อน ฮึบ แอคแท็กแล้วมังกรเราได้ใช่ไหมได้สิเออ บัฟแดงเรียบร้อยเป็นของเรานะครับโอ้โหเกมยังเดือดเดือดยังไงเกมอย่างนำนะฮะนำ อย่างนำ นำจริงนำจริงกระทิงแดง ฮึบ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ดิครับอย่างนี้ก็ได้ดิครับอย่างนี้ก็ได้ดิมาบัว กล้ากันบ้านหรือเปล่า ไม่กันนะฮะไม่กันไม่กันก็แตกไปไม่กันก็แตกไปนะครับ จบเร็วเกินไปหรือเปล่าจบเร็วเกินไปหรือเปล่าแต่มันยังไม่น่าจะจบง่ายๆหรอกนะ พระชา โอ้โห เรางั้นไม่โดนด้วยเนี่ย ชุดเดียวตายเลยเห็นเขาโดดแล้วไงเราก็เลยเข้าหน่อยอุ้ยโอ้ เจ็บปวดรวดร้าวแพรวๆกันทีเดียวเชียวเอ้ยเขาเห็นเราอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย <laughs> รู้ด้วยโอ้เซนดีจัดจัดหรือว่ามันเห็นแต่แรกอยู่แล้ว น่าจะเห็นแต่แรกอยู่แล้วนะ <laughs> นาคอสายดัก อ้าว เฮ้ยจ๋อ เฮ้ยเราต้องโดดหลบก่อนนะฮะค่อย ulti เอ้ยจ้าจ้า ไม่งั้นเราตายเมื่อกี้ถ้าเราไป ulti ตรงๆเราตายแน่ต้องโดดหลบก่อนแล้วค่อย ulti เฮ้ยเราแล้วไปดักโอ้ เรียบร้อยถึงกับแห้งอะไรทีเดียวเชียว เฮ้ย double kill Shutdown ล้างซีซีก่อนเออตีไปตีไป นี่ตูเลนตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะเอ้าโอ้โหไม่ตายว่ะโดนทัน นี่ก็จังเลยมังกรนี่ก็จังเลย มังกรนี่ก็จังเลยนะฮะ นี่นี่นี่ เก็บแต้มนาคอสซะหน่อยนะฮะอย่างนี้ก็สบายเลย easy อะไรอย่างนี้ เหมือน skin นี้มันตีเร็วขึ้นปะ <laughs> โอ้ยเออเนาะ โอ้โหป่าทีเดียว ป่าทีเดียวเมื่อกี้ <laughs> ป่าทีเดียวสลิมนี่แบบว่าหน้านี้ดุ้งเลยนะฮะเมื่อกี้ หน้านี้ดุ้งเลยนะหน้านี้ดุ้งเลยนะ หน้านี้ดุ้งเลยนะเอ้ยอ่า <laughs> ป่าไปหนึ่งทะเลป่าไปหนึ่งทีมันเก็บสองได้เนี่ยแต่ว่ามันมาสามมันไม่ได้แล้วให้เพื่อนเล่นไปตรงนั้นน่ะเราป่วนตรงนี้อยู่ ป่วนตรงนี้อยู่ให้เพื่อนเล่นไปฮะ โอ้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  โดนนวด ตีบ้านไปก่อนเราใจเย็นนะฮะ เพื่อนเล่นไปอยากเล่นเล่นไปอยากหิวหิวปลายนะฮะ เราเหลาป้อมอย่างเดียวนะครับ เหลาป้อมครับเหลาป้อม ถ้าเคลียร์พีไม่หมดตายนะเอ้ยแตกนะ โอ้โอ้โอ้ แปลว่าฟ้าก่อนแล้วกัน <laughs> แปลว่าฟ้าก่อนแล้วกันโอ้ตังเราฟาดได้แปดพันกว่านะฮะตีสลิมทีเดียวน่าจะตายนะเนี่ย สลิมเขาไม่ออกมาให้เราฆ่าแล้วจังหวะนี้ ไม่ออกมาให้เราฆ่าแล้วครับ เฮ้ย โอ้ผมตายเนี่ย จะดักเขาแต่เขาดักก่อนนะฮะเมื่อกี้ก็ผมจะเดินไปดักแบบชิวๆนะโอ้โห อุ้ย ตัวเรียนมันแรงนะเนี่ย ชิบหายแล้วแล้วไม่ได้คองอันนี้เริ่มตึงแล้วเริ่มตึง <laughs> ชอบเลยตึงๆเนี่ย ชอบเลยฮะตึงๆเนี่ย มา ชอบเลยครับตึงๆ เขาจะโถมไหมเนี่ยไม่หรอกมั้งใช่ไหมอ่า ไปครับไปได้อยู่ เราไปโยนทำไมไม่ช็อตแรกไม่ไม่คิดว่ากาลีจะอยู่ตรงนั้นไง งั้นเราก็ไม่ตาย มีกาลีอยู่แต่ผมรู้ว่าตูเลนอยู่นะแต่แบบว่ากาลีมัน มาด้วยก็เลยแบบแห้งๆหน่อยฮะ มีใครตีมกรใช่ไหมไม่มี จะเข้ายังไงดีวะเราจะบุกเดี่ยวไปก็ไม่ได้ใช่ไหม ต้องหาเหลี่ยมดีๆสลิม ดูมันยืนดิ <laughs> ดูมันยืน ก่อนแล้วกัน มันแอบอยู่ในแต่ในบ้านเราต้องแบบว่าเอาก่อเกิดไปใส่เลยปะจังหวะจบบ้านปะ ซื้อก่อเกิดเลยปะ ซื้อก่อเกิดเลยปะเออซื้อก่อเกิดเลย จังหวะนี้ซื้อก่อเกิดไปเลย เอาเรียบร้อยตายหนึ่ง อือหือ อือหือบอกเลย มันยิงแล้ว อือหือเราได้ก่อเกิดแล้ว เราต้องเราต้องใส่สุดฮะ ก็เกิดมาแล้วก็เกิดมาแล้ว มามีก่อเกิดแล้วยังไง ใส่สุดที่ริมทางนี่ไงป่าพิธีโอ้โหป่าพิธีนี่หน้านิสัน จบบ้านไหนเนี่ย ขอฆ่าก่อนแล้วกัน ตีบ้านก่อนตีตีตี ไม่เป็นไรมีก่อเกิด ตีไปดิเออก็บอกแล้วก่อเกิดมันช่วยได้ <laughs> ฆ่าไม่ได้ก่อเกิดเป็นไงล่ะครับ จังหวะจบบ้านนี่ถ้าเราจะมันจะออกดับแดงอยู่ถ้าเราตายมาแบบเมื่อกี้นี่ฮาเลยนะฮะ เป็นไงเราตายแล้วเรามีเกิดอะครับโอ้โหเกมนี้ไวมากนะครับ เอาให้เตะได้เนี่ยโอ้สุดยอดครับ ปรบมือให้เลยโห กาลีเม็ดส้มกับตูเลนเม็ดม่วงนั่นเองนะครับผมว่าแล้วทำไมกาลีมันดูแบบ มันมันหนืดหนืดมันอะไรมันหงุดหงิดจังเออโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนี้ก็บ๊ายบาย